ได้แต่ไม่พอ
ชอบอันนี้อร่อย
หมดแล้วเหรอ นี่ไง
มันเป็นบุหรี่นะ
เราก็
ต้อง
ขอให้น้องถ่ายรูปตรงนี้สักรูปได้ไหมพี่ มาต้องยืนมาถ่ายยังหน้านี่อ่ะขอพี่เขาหน่อยขอถ่ายหน่อยนะครับ
แต่ว่าเขาไม่ถ่าย
ได้ได้ถ่ายเลยขอหน่อย ขอบคุณพี่เขาด้วยนะเดี๋ยวเสร็จแล้วขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับ
เอาอะไรดีนะ โคลาถือเลยไหมนะ
หมดแล้วใช่ไหม
ใส่ถุง ใส่ถุงนะ เอาสี่อันนะ เอาโคลากับอะไรครับ โคลาสองแล้วอะไรอีกครับ
ขายคนอื่นได้ไหมคะ50 บาท
ทำไมถึงเลือกร้านนี้ครับ เป็นเพราะอะไรที่จีบสิ่งที่ซื้อมาเนี่ย
อะไรนะคะ
ทำไมถึงอยากซื้อสิ่งที่ซื้อมาเนี่ย
ว่าคิดถึงวันวานยังหวานอยู่ ทั้งหมดนี้50 บาทแล้วก็ไม่รู้ว่า ของบ้านเรานี่มันขึ้นราคามาเยอะเหมือนกัน
ปุ๊บแล้วมันก็เป็นเองที่เองเป็นคนซื้อตลอด พี่ก็เรื่องไงเองตลอดเลย
นู่นไงแข่งกำลังซื้ออันนู้นอยู่ไง
นั่นถือไป
อันสั่งอันนี้ Blue Lady ผู้หญิงสีฟ้า ปีที่แล้วก็มาซื้อร้านนี้ ติดใจก็เลยมาซื้อ กิน Blue Lady ด้วยเหรอ เขาสั่งได้ไหมเขาเป็นไซส์ นี่ไง มีหลายไซส์มาก ไซส์ L ขึ้นไปฟรีช้อปปิ้ง ขายเข่งก็ได้ <laughs> ไม่ซื้อหมู
เก่ง ทิชชู่ทิชชู่ทิชชู่
ขอที่ช่วยหน่อยครับ ขอโทษนะครับ
มา
ขอบคุณค่ะ
ไม่สนุกไหม ที่
สนุก
ที่
หนูฝาก
แย่บางคนสนุกมันมากเลย
จะนอนเลยปะ
แฟนคลับเยอะไหม แต่ปีหน้ามาอีกแก มาทุกปีเลย
หนูของหนูเยอะ อุ้ย
เฮ้อ
ร้านไหนอะ
นี่อะไร
เป็นฟรายชีสค่ะ
ว้าว
ขอบคุณค่ะ
ลงไส้กรอกอย่างเดียวใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ เยอะ น้ำลายคือน้ำลายแล้วเมื่อกี้คือน้ำลาย
ไม่หวาน
ดีมากอ่ะโอเค
ชีสลูกไหน
กินไม่หมดทำไงดีอ่ะ ดีอ่ะไม่คาวด้วย
ใส่จานหรือใส่ถุง
ใส่ถุงค่ะ จะได้เอา
แล้วน้องออกกี่โมงอ่ะ
ลูกเป็นไง ของลูกเป็นไง
เดี๋ยวเอาเป็นแผ่นเล็ก
เป็นเล็กๆนะ
ผมยังไม่ได้ลองกินเลย
ไข่พริกเผาหนึ่งแล้วก็เป็นไข่
ก็ไอ้กลุ่มหนึ่งกลุ่มสุดท้าย มันอย่างละ
ตัวเองกินน่ากลัวมาก
รถตู้สามคันพอดีอะอย่างละแปดเอ้ย หกคน
แต่ที่น้ำหนักจะเดินทาง
หกสาม18
มันเยอะมากเลย
ไหนกุ้ง
นี่ไง
อ๋อ
กุ้งฝอย
<laughs>
นี่เห็นเป็นลายแครอทเหรอ
ก็นึกว่าแบบไอ้กุ้งตัวใหญ่ๆเลย
พูดใต้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ใช่อะ
มาใต้
เราต้องกินให้คุ้มก่อนที่เราค่อยไปลดน้ำหนักทีหลังก็ได้
ของลูกพริกเผาหนึ่ง พริกเผาหนึ่งชีส
เป็นไข่พริกเผาอ่ะ
ใส่พริกเผาใช่ไหมเอาแผ่นเล็กนะใส่นก แล้วก็ชีสยืด
ก็เป็นไข่ใส่ชีสยืด
สองแผ่น
ค่ะ
ปันปันคนนี้ชื่ออะไรคะ พี่เป้หนูเป็น AR นะคนนี้ คนนี้ชื่ออะไร คนนี้ชื่ออะไร เอ้ยหนูว่าจะบอกว่า AR ต้องป้อนน้องแล้ว เอาว่าพี่เป้ ดีมาก
รีบไปจ่ายข้างหน้านั่น ตายให้แม่ให้ไป
ถ้าน้องตอบว่า AR คือหนูร้องไห้เลยเว้ย
น้องไม่รู้จักเลยอ่ะน้องว่าสตาฟ
ฟ้า
อร่อยไหม
มันดูดีที่สุดเลยเว้ย
ให้กินฟรีไหมอ่ะ
จะดีเหรอคะ เกรงใจ
ของหนูเท่าไหร่คะ ขอวางแป๊บนึงนะคะ
ของหนูเอา40 บาทพอ
โอ้ยไม่เป็นไรกินเต็มเลยค่ะ
บ้านนี้
50 บาทนะ
เท่าไหร่คะ 50 บาท
ไข่เป็ดเป็นยังมันเป็ดเหรอ ไหนไข่ไก่ไข่เป็ดไข่
อย่าใกล้กันนะถอยหน่อยนะ ลุม
กินยำไข่หมึกไหมนะคะ ต้องย้อนกลับไป ถ้าเห็นแล้วก็กินดีไหมกินดีไหมอ้วนโคตรเลย ไอ้อ้วนมันเป็นซีฟู้ด โอ้โห ไข่ อ้วน หมึกคอเลสเตอรอลสูงนะไข่หมึกยิ่งกว่าแถมเพิ่มน้ำมันเข้าไปด้วย
น้ำจิ้มอะไร แยกไป
เก่งแต่ว่าอะไร